สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ไนน์เอ็นเตอร์เทนนะคะ ได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงกันแล้วนะคะ วันนี้วันพุธอยู่กับฝนค่ะ
ครับผมแล้วก็เต๋อด้วยนะครับผม
ค่ะ
วันนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวดีต้องบอกว่าจากเรื่องราวดราม่านะฮะก็มีทิศทางที่ดีขึ้นเรื่องราวของดิวอริสรานั่นเองถ้ายังจำกันได้นะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีเรื่องราวดราม่าเกิดขึ้น
อือหือ ใช่แล้ว ค่ะ อืม
คือเขาได้รับการเซอร์ไพรส์วันเกิดโดยการจุดพลุสามนาทีแถวแถวบางปะอิน
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที สามนาทีนี่เออจำ
โอ้โหนี่จำแม่นมากอันนี้จะเอาเวลาไปทำเลิกอะไรหรือเปล่าฮะ <laughs> ครับ
จำแม่นมาก จำแม่นมากจริงๆคือต้องบอกนะคะว่าเรื่องราวเนี่ยก็กลับบานปลาย แต่ว่าตอนนี้ก็ดูมีทิศทางที่ดีขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่าน้องดิวนะคะก็หลายวันก่อนค่ะ เราไล่ตั้งแต่หลังเกิดเหตุเลยนะคะ น้องดิวเขาก็ได้ลงพื้นที่ขอโทษ
ครับ
พี่น้องแถวบางปะอินด้วยตนเองเลยนะคะ ก่อนจะส่งของไปให้พี่น้องชาวบ้านตำบลเกาะเกิด เจ็ดร้อยห้าสิบ ครัวเรือนนะคะ
อือหือแล้วเมื่อคืนนี้ดิวเขาก็เลยโพสต์ข้อความจริงๆยาวมากนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราสรุปใจความสั้นๆให้แล้วกันนะฮะดิวเขาบอกว่าฟ้าหลังฝนเนี่ยย่อมสดใสเสมอช่วงนี้ดิวป่วยนะครับแล้วก็ทำให้ดิวเนี่ยได้คิดวิเคราะห์ได้เห็นอะไรต่างๆมากขึ้นทำให้ดิวเนี่ยเป็นทั้งผู้รับผู้แก้ไขและผู้ให้เหตุการณ์นี้ทำให้ดิวรู้ถึงความไม่รอบคอบและไม่ถี่ถ้วนนะครับเพื่อจะได้ลงไปขอโทษและได้มีโอกาสร่วมทำบุญช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยกันทำให้ดิวเนี่ยเหมือนเป็นผู้รับแบบไม่รู้ตัว
อืม นี่ ยาวมากเลยตามนี้เลย อือหือ อ่ะอันนี้เราสรุปมาให้คร่าวๆนะคะ เมื่อสักครู่นี้เราก็ขึ้นมาให้เป็นโพสต์ยาวเหยียดของน้องดิวแล้วนะ อยากไปอ่านเต็มๆก็ไปอ่านได้ที่โพสต์ของน้องดิว ส่วนของที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็เป็นของที่น้องดิวเนี่ย
ครับ
นำไปให้พี่น้องชาวบ้านเกาะเกิดนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบ
อืม
ครัวเรือนนะคะ
ครับ
นี่ก็ถือเป็นการขอโทษนะจากใจจริงของน้องดิวเขานะคะ
ครับผม
เอาล่ะ ฟ้าหลังฝนแหละย่อมสดใสเสมอนะคะก็เอาเรียกได้ว่าก็เป็นบทเรียนของน้องดิวก็แล้วกันนะคะ
ครับผม
ส่วนคราวนี้ค่ะเราไปที่แม่นาค สองพันยี่สิบเอ็ด ของเรากันบ้าง น้องขวัญอุสามณีจ้าเมื่อวานคุณเจอนี่น้องขวัญ
อุ้ย ครับผม โอ้ยสวยมากเลยอ่ะแต่ว่าพอแม่นาคพูดว่าพี่มาค่ะ
ยังไง อ๋อ ยังไงคะ
โอ้ยกลัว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 
<laughs> ต้องดูเลยนะอ่าต้องดูเลยเพราะว่าจะ
ครับผม
on air ให้เราได้ชมกันวันที่ ยี่สิบหก นี้แล้วนะคะ หลังเคารพธงชาตินะคะ จะมาให้เราได้ชมเนี่ยทุกวันเสาร์แล้วก็อาทิตย์เลยจ้า
ใช่แล้วฮะเรื่องของการรับบทในจอเนี่ยเขาบอกว่าไม่ค่อยปวดหัวเท่าไหร่มีปวดหัวบ้างแต่ทำการบ้านพอได้แต่ในชีวิตจริงเนี่ยจะต้องคุมขมับนะครับผมเพราะว่าธุรกิจที่ทำคือน้องขวัญเนี่ยเขาทำธุรกิจเยอะนะฮะ
อือหือ ค่ะ ใช่
มีทั้งเครื่องสำอาง
อือหือ
มีบริการแม่บ้านล่าสุดนี้ก็มีการต่อยอดนะฮะเป็นร้านทำเล็บแบบ
ค่ะ
delivery ด้วย
Delivery ด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าธุรกิจจะไปได้ดีนะคะ ฟื้นตัวได้เร็วจากโควิดนะคะ แต่น้องขวัญก็มีเรื่องให้ปวดหัวเหมือนกัน เพราะว่าต้องบริหารลูกน้องกว่าร้อยชีวิตซึ่งแต่ละคนเนี่ยเขาก็มาต่างที่ต่างถิ่นกัน
อือหือ ครับ
เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ จากคนละพ่อคนละแม่แน่นอนละค่ะว่ามันก็ต้องมีปัญหากระทบกระทั่งกันบ้างนะคะ
อืม ครับ
ก็มีปัญหาทั้งลูกน้องโกงเงินบ้างละนะแอบอ้างชื่อบริษัทบ้างละขโมยไอเดียไปขายบ้าง
อืม
ขวัญบอกโอ๊ยเจ็บมาเยอะค่ะพี่ค่ะ ไม่สามารถบอกเป็นมูลค่าได้จริงๆนะคะ
อืม เห็นบอกว่าไม่ไม่ได้โดนครั้งเดียว
อื
คือโดนเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าไม่อยากจะเครียดก็เลยปล่อยให้กฎหมายเนี่ยจัดการนะครับ
โดนเยอะด้วย ค่ะ
แล้วก็มองว่าอะถ้าเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นก็ให้มันเป็นบทเรียนแล้วกัน
ใช่แล้วค่ะน้องขวัญก็บอกว่าโดนโกงขนาดนี้นะคะก็เลยไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายเป็นเกราะป้องกันตัวเองซะเลยค่ะ
อืม
การทำธุรกิจเกี่ยวกับคนมันเหนื่อยมาก มันยุ่งยากมาก คนมันเปลี่ยนไปตลอดเวลา เพราะฉะนั้นขวัญก็ต้องเลือกที่จะรักษาพนักงานที่ดี คนที่ดี อย่างมันก็จะมีพนักงานที่มาเป็นสิบแปดมงกุฎเข้ามาหลอกบริษัทบ้าง เข้ามาหลอกเอาความเป็นชื่อเสียงเราบ้าง ทีนี้เราก็จะต้องไม่เขาเรียกว่าต้องกำราบแล้ว ต้องควบคุมให้ได้แล้วว่าเฮ้ยคุณเราให้คุณมาทำงานถูกไหมคุณไม่มีทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎระเบียบเดียวกัน อย่าเอาว่าชื่อเสียงของเราแล้วมาเป็นตัวจุดเชื่อมแบบ ทำให้เสียหายอะมันไม่ใช่ เจอเยอะค่ะ เจอโกง เจอขโมยงาน เจอแอบอ้างชื่อบริษัท เจอเชิดเงิน เจอทุกอย่าง เพราะว่า เราทำงานกับคนเป็นร้อยอ่ะ แล้วก็ อะไรนะ เราอยู่ในที่แจ้ง เราเป็นคนสาธารณะ คนดีพนักงานทุกคนที่ดีขวัญก็รักขวัญก็ขอบคุณมากที่แบบว่าทำให้บริษัทเรา มาถึงทุกวันนี้ได้อย่างเงี้ย แต่คนไหนที่ไม่ดีเราก็ขอบคุณในในบทเรียนที่เขาสอนเรา เพราะว่าทุกวันมันก็ทำให้ขวัญแกร่งขึ้น ตอนเราก็คิดนะว่าแบบ มันเป็นสิ่งที่ขวัญไม่ได้ได้มาจากเรียนตรีเรียนโทก็ไม่มีอย่างนี้ไม่มีใครมาสอน
วิธีการกำราบยังไงคะเวลาเจอลูกน้องแบบว่าไม่ซื่อสัตย์กับเราอะไรเงี้ย
กฎหมายค่ะ
ก็คือดำเนินการตามกฎหมายเลย
ใช่คือกฎกติกากฎหมายความรู้ มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ตอนช่วงโควิดอ่ะเรารู้แล้วว่าอะไรเราขาด อย่างอย่างเราเรียนตรีนิเทศโทเอ่อ เอ็ม บี เอ ใช่ไหมคะ เราความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายอะไรเงี้ยเราน้อย มันก็เป็นช่วงจังหวะหนึ่งที่ขวัญไปเรียนเอ่อผู้ไกล่เกลี่ย ไปเรียนบพสไปเรียนหลักสูตรพาด้า มันก็ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับมาตรการตรงนี้เพิ่มมากขึ้น
นี่
มองปัญหาทุกอย่างให้เป็นบทเรียนแล้วค่อยๆแก้ไขกันไปนั่นเองค่ะ
ครับผม แต่ชอบนะที่แบบว่ารู้สึกว่าพอเรื่องมันเกิดขึ้นอะเรียนกฎหมายซะเลย
อืม
จะได้รู้จะจัดการยังไงนะครับผม่อ่ะมาถึงอีกหนึ่งเรื่องราวคราวนี้เขาบอกว่าเอ๊ะมันก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
เออ ใช ค่ะ อืม
นักแสดงคนนี้
อือฮึ
น้องเต้ยจรินพรเห็นบอกว่าจะลาจอ
อืมน้องเต้ย เฮ้ยไปเอาข่าวมาจากไหนพี่เต๋อ
อ้าวเขาบอกว่าจะไปทำงานเบื้องหลังแล้วจะไปเป็นผู้กำกับ เอ็ม วี
คืออ่ะเป็นผู้กำกับจริงเอางี้เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังนะคะเรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่าคือน้องเต้ยกับพี่อ้อมสุนิสาเนี่ยเขาสนิทกันใช่ไหมแล้วประมาณประมาณปีที่แล้วพี่อ้อมเขาก็เอาเพลงเก่าของพี่อ้อมเนี่ยกลับมาทำใหม่แล้วก็จะทำมิวสิกวิดีโอด้วยซึ่งคนแรกที่พี่อ้อมเขานึกถึงอยากจะให้มากำกับนะคะก็คือน้องเต้ยเพราะว่าอยากจะได้มุมมองของคนรุ่นใหม่นั่นเองค่ะน้องเต้ยเขาก็บอกนะว่าเต้ยตอนได้รับโทรศัพท์จากพี่อ้อมคือว่าเอ๊ะ
ครับ อืม ครับ อืม อ๋อ ครับผม
ตกใจมากจะให้หนูกำกับจริงๆหรอ
อืมๆ
แต่พี่อ้อมบอกว่าเนี่ยแหละค่ะก็อยากจะได้มุมมองของคนรุ่นใหม่ของเต้ยนั่นเองค่ะ
ครับ
เต้ยเขาก็ลุยเต็มที่นะ ก็ถือว่าเป็นงานกำกับครั้งแรกของเต้ยด้วย
อืม ครับ
ก็เลยต้องทำการบ้านหนักมากๆเลยค่ะ แล้วก็ทำให้เต้ยเขาได้รู้นะว่าการเป็นผู้กำกับเนี่ย
อืม
ไม่ง่ายเลยนะแล้วก็ย่อมใจผู้กำกับหลายๆท่านเลยค่ะ
ใช ว่ารายละเอียดมันเยอะนะฮะจะเป็นผู้กำกับเองเนี่ยแต่ว่าพอหลังจากที่กำกับ
ใช่ค่ะพี่เต๋อ
เอ็ม วี เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะฮะผมคิดว่าน่าจะเข้าตากรรมการก็คือมีคนติดต่อมาให้น้องเต้ยเนี่ยกำกับงานต่อไปอีกด้วยนะเห็นบอกว่าเป็นซีรีส์ด้วยแต่เต้ยได้บอกปฏิเสธไปเพราะว่า
อืม อืม ค่ะ อา
รู้สึกว่ายังต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ถ้าจะทำงานด้านเบื้องหลังเนี่ยนะ
อะฮะ ค่ะ
คือปกติพี่อ้อมจะไม่ไม่ทำอะไรแบบนี้ แต่ว่าอยู่ดีๆนางก็จะแบบ เออ จะกะว่าจะเอาเพลงเก่ามาร้องอะไรอย่างเงี้ย แล้วให้เต้ยเป็นผู้กำกับให้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเต้ยแบบอะไรนะเต้ยฟังผิดหรือเปล่า
อ่า
<laughs> ผู้กำกับเหรออะไรเงี้ยอืมแต่ก็ก็ลองดูค่ะ
อ่าฮะ
เขาก็บอกว่าเอออยากได้มุมมองแบบคนรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาก็เชื่อว่าเต้ยจะเข้าใจในสิ่งที่เขาจะ
สื่อสารมา
แบบ ออกมาใช่ค่ะ ตอนแรกนึกว่าจะไม่ยากขนาดนั้น เพราะว่าเราก็ทำงานฝั่งนี้แล้วเราก็เห็นผู้กำกับเห็นอะไรนี้มาค่ะ แต่ว่าพอไปทำจริง ๆ แล้วแบบไม่ง่าย
เออ
กับทุกคนคือเก่งมากเต้ยตกใจมากมีคนมาชวนอีกแล้วอะแต่ก็แบบว่าเออเดี๋ยวก่อนละกัน คืออยากทำให้มันดีอะแล้วมันต้องฝึกอะไรเงี้ยค่ะ กลัวที่เราจะทำมันได้ไม่ดีอะไรเงี้ย
นี่โอ้
น่ารักเนาะ
มีความสามารถทั้งอยู่ได้ทั้งหน้ากล้องแล้วก็หลังกล้องด้วยนะฮะแสดงว่ามีแววจริงๆนะ
อืม เบื้องหลังด้วยนะคะ อือฮึ
อา
อาคราวนี้ค่ะเราไปอัปเดตเรื่องราวของครอบครัวของพี่สุกัญญามิเกลค่ะ
ครับ ครับ
เอ่อเมื่อประมาณสองวันก่อนนะคะเจ้าตัวก็ได้โพสต์ข้อความแจ้งว่าตอนนี้นะคะได้ตัดความสัมพันธ์สิ้นสุดความเป็นแม่กับลูกสาวคนโตน้องเลเบียวัยสิบหกปีแล้วนะคะ
อืมฮะข้อความที่พี่สุกัญญามิเกลโพสต์เขียนเนี่ยนะฮะก็คือโพสต์ในทำนองว่าฉันค้นพบความจริงว่าความเป็นแม่นั้นมันสิ้นสุดได้ความเป็นลูกแม่มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่ามีเลือดเดียวกันหากแต่มันขึ้นอยู่กับว่าคุณได้ผูกวิญญาณกันไว้หรือไม่ต่างหาก
อืม ค่ะทีนี้เราย้อนกลับไปเมื่อประมาณห้าปีก่อนนะคะพี่มิเกลเขาแยกทางกับอดีตสามีนะคะก็คือลูกชายไปอยู่กับคุณเอ่ออยู่กับคุณพี่มิเกลนะคะแล้วก็ลูกสาวก็ไปอยู่กับคุณพ่อนะคะ
ครับ ครับผม อืม
ซึ่งพี่มิเกลเขาก็บอกว่าสภาพจิตใจนะตอนนี้ถือว่าดีขึ้นแล้วสามวันที่ผ่านมาอยู่กับน้ำตาแล้วก็รู้สึกดิ่งมาตลอดซึ่งตอนนี้คือพี่มิเกลเขาก็หลังจากจบชีวิตคู่กับอดีตสามีนะคะก็ได้แต่งงานใหม่นะกับคุณจอมสุพินดาค่ะซึ่งก็เป็นการแต่งงานระหว่างเพศเดียวกันตอนนี้แต่งงานมาได้ประมาณสองปีละ
ครับ อืม สองปีแล้วหลายคนก็มองว่าเอ๊ะปัญหาตรงนี้หรือเปล่าที่ทำให้พี่สุกัญญากับน้องลูกสาวเนี่ยนะฮะ
อืม ลูกสาวอือฮึ
มีปัญหากันเขาบอกว่าบางคนอาจจะมองว่าเป็นสาเหตุของปัญหาครอบครัวตรงนี้แต่ว่ายืนยันว่าไม่ใช่แน่นอนเป็นเรื่องส่วนตัวสามารถไปดูหลักฐานใน
ค่ะ
Facebook ได้เลยทุกคนนี่แฮปปี้กับเรื่องของการแต่งงานนะครับรวมไปถึงลูกชายตัวเองเนี่ยก็ดูมีความสุขกับชีวิตตอนนี้มากครับ
ค่ะ
การเติบโตของเขาเนี่ย เราเห็นบ้างเห็นแบบโผล่ๆ
ค่ะ
เพราะว่ามีการติดต่อกันยากมากครับ
ค่ะ
และไม่ใช่ยากทางฝั่งพี่นะมันยากจากฝั่งเขานะครับแต่ล่าสุดเนี่ยพอไปเจอปั๊บเนี่ยเราเกิดความคิดมันมีมันมีปฏิกิริยาของตัวลูกเองที่ต้องการอิสระเพราะว่าเขาเป็นวัยรุ่นแล้วเขาเป็นแบบ
ค่ะ
เขาเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาเป็นนางสาวแล้วแล้วนึกถึงตอนที่เราเป็นวัยรุ่นเราก็รู้สึกว่าเราเก่งกล้าสามารถเราทำทุกอย่างได้ครับก็ต้องให้เขาพิสูจน์พี่ต้องสลัดหยุดหน้าที่ของความเป็นแม่แบบ
อืม ค่ะ
สมบูรณ์แบบเขาจะอยากเป็นเพื่อนกับพี่หรือไม่ก็ต้องเป็นสิทธิ์ของเขาอีกเหมือนกันถามว่าพี่ทำใจพี่รู้มาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วมันจะต้องมีวันนี้
ค่ะ
เราได้คุยกับลูกแล้วครับถ้าไม่ชัด พี่จะอยากตัดทำไมครับ
อืม
พี่ตามหาเขาเสมอครับถ้าเขาอนุญาตหรือเขาอยากให้พี่เป็นเพื่อนเนี่ยครับ
ค่ะ
เป็นที่ปรึกษาเนี่ยครับ
อืม
พี่ต้องถือว่าเป็นเกียรติของพี่นะ
ค่ะ
มันลดมาจากเกียรติของคำว่าแม่แต่มันได้เหลือเกียรติคำว่าเพื่อนที่เขาไว้ใจที่สุดนี่คือสุดยอดแล้วครับ
ค่ะคราวนี้นะคะก็ไปถึงเรื่องของอาเกี่ยวข้องกับสถานการณ์โควิด
อ่านะครับ อืม
สิบเก้า กันบ้างดีกว่านะคะ
ครับผม
หลังจากทางภาครัฐค่ะเขาก็ได้ประกาศผ่อนปรนนะคะ เปิดกิจกรรมแล้วก็กิจการ ห้า ประเภท หนึ่งในนั้นก็คือร้านทำเล็บค่ะ
นี่พูดถึงร้านทำเล็บนี่ก็ต้องพูดถึงนักแสดงและพิธีกรของเรารายการตกมันบันเทิงน้องแอร์ภัณฑิลานั่นเองเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของร้านทำเล็บใช่ไหมฮะ
อืม ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้น้องแอร์นะคะ ก็เลยจะพาไปดูที่ร้าน Pink Area ของน้องแอร์ค่ะ เพื่อดูมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ แอร์พันธิลานะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้าน Pink Area Beauty Bar and Cafe นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าหลังจากที่ทางรัฐบาลเนี่ยนะคะ มีการผ่อนปลนนะ ให้ร้านเสริมสวยกับร้านทำเล็บเนี่ยนะคะ เริ่มเปิดได้แล้วเนี่ย ร้านของแอร์เป็นยังไงบ้างตามเข้ามาค่ะ เริ่มจากทางด้านนี้เลยนะคะ ถ้าเข้ามาเนี่ยเอ่อพนักงานเนี่ยนะคะ ก็จะให้ลูกค้าเนี่ยสแกนอุณหภูมิกันนิดนึงนะคะ ว่ามีความร้อน ผ่านหรือเปล่านะคะ รวมไปถึงจะมีการ ให้สแกน คิว อาร์ Code นะคะของไทยชนะด้วยนี่แบบนี้นะคะ เพื่อที่จะได้เช็คอิน แล้วก็จะเก็บข้อมูลเอาไว้พนักงานของเราเนี่ยนะคะ ก็จะมีการสอบถามลูกค้าเบื้องต้นว่าได้ไปพื้นที่เสี่ยงมาหรือเปล่าค่ะนี่ผ่านนะคะ เมื่อผ่านแล้วเนี่ยปกติแล้วเนี่ยนะคะ ก็ลูกค้าสามารถเข้ามาแจ้งกับพนักงานได้เลยนะคะ ว่าต้องการทำอะไรบ้างแต่ว่าจริง ๆ แล้วในช่วงนี้เนี่ยนะคะ เราก็มีการโปรโมทไปว่าอยากจะให้โทรเข้ามาจองทำนัดกันก่อนล่วงหน้านะคะ เพื่อที่จะได้จัดช่างได้ถูกต้องเพื่อที่ลูกค้าเนี่ยจะได้ไม่ต้องมานั่งรอที่ร้านนะคะ แต่ว่าถ้าจะต้องมานั่งรอเนี่ยจริง ๆ ร้านของเราเนี่ยก็พื้นที่ค่อนข้างกว้างนะแล้วก็พยายามมีการเว้นระยะห่างกันเอาไว้เรียบร้อยนะคะ แต่วันนี้ลูกค้าทั้งสองท่านเป็นแฟนกันนะคะ อันนี้ก็คือในโซนของการทำเล็บนะคะ เห็นได้ว่าพนักงานของเราแล้วก็ลูกค้าเองนะคะ ก็จะมีการสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะ รวมถึงพนักงานของเราเนี่ยนะคะ ก็มีการฉีดวัคซีนกันเรียบร้อยแล้วนะคะ กี่เข็มแล้วคะคุณเจ อ่าสองสองเข็มเนาะสองเข็มแล้วอ่ะคุณเต้กี่เข็มแล้วคะ ตอนนี้เนี่ยนะคะ เราพยายามให้พนักงานทุกคนเนี่ยนะคะ มีการรับวัคซีนนะคะ เพื่อเป็นการ save ทั้งตัวช่างของเราพนักงานของเรา แล้วก็ save ทั้งลูกค้าด้วยค่ะอ๋อลืมบอกไปนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่จะเปิดร้านเนี่ยนะคะ เราก็มีการเอ่อ ฉีดฆ่าเชื้อกันอีกรอบหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทำความสะอาด Big Cleaning ครั้งใหญ่ไป แต่ว่าทุกครั้งที่ลูกค้าออกไปเนี่ยนะคะ เราก็จะมีการทำความสะอาดรวมไปถึงพ่นสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ เพื่อที่จะฆ่าเชื้อนะคะ ห้องต่างๆ ให้มีความสะอาดตลอดเวลาค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนนะคะ มาดูโซนทำผมกันบ้างนะคะ ด้านบนเลยจ้า ตามมาเลยนะคะ นี่ค่ะจะเห็นได้ว่าเราเนี่ยนะคะก็มีการจำกัดคนนะคะที่มาอยู่ในโซนนี้นะคะ วันนี้เนี่ยเหงาๆเลยนะ นั่งอยู่กันสองคนเท่านั้น มีแค่ช่างกับลูกค้าเท่านั้นนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าในเรื่องของระยะห่างหรืออะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างปลอดภัยมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเอาเครื่องพ่นมาพ่นด้วยนะจ๊ะน้องเทียน นี่ ฉีดวัคซีนเรียบร้อยค่ะ Parking Area ของเรานะคะ ก็ได้มีการรณรงค์นะคะ ให้ลูกค้าทุกท่านเนี่ยมีการชำระเงินนะคะ ผ่านบัตรเครดิต หรือว่าการโอนเท่านั้นนะคะ เพื่อลดการสัมผัสสิ่งของร่วมกัน อย่างเช่นพวกเหรียญหรือว่าพวกเงินต่างๆนะคะ รวมถึงมาตรการอีกหนึ่งอย่างก็คือ มีป้ายเตือนนะคะ ว่าให้ลูกค้าทุกคนเนี่ยสวมใส่หน้ากากอนามัย แล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ตลอดเวลานะคะนี่ก็ช่วยช่วยกันเตือนไปนะคะ เพราะว่าแอร์ก็เป็นหนึ่งในผู้ประกอบการนะคะ ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี้นะคะ ก็ตั้งแต่เปิดร้านมาเนี่ยก็ปิดไปสามรอบแล้วนะคะ ครั้งนี้เนี่ยได้กลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ คุณลูกค้าทุกคนนะคะ อยากจะให้กลับมาเริ่มใช้ชีวิตกันได้แล้ว แต่ว่าขอเพียงแค่เราเนี่ยนะคะ ต้องการ์ดอย่าตกค่ะ ช่วยกันนะคะ ร่วมไม้ร่วมมือกันนะคะ ประเทศของเราจะได้กลับมา เศรษฐกิจของเราจะได้กลับมานะคะ ในฐานะผู้ประกอบการธุรกิจอื่นๆนะคะ แอร์ว่าก็กระทบกันไปหมดเช่นเดียวกัน ยังไงแอร์ก็ขอฝากทุกคนด้วยนะคะ ยังไงก็ถ้าเราร่วมไม้ร่วมมือกันนะคะ ออกมาใช้ชีวิตกันบ้างเนี่ยนะคะ แต่ว่าป้องกันตัว save ตัวเองนะคะ ฉีดวัคซีนกัน แอร์คิดว่าทุกธุรกิจก็จะต้องผ่านไปได้ด้วยดีแน่นอนค่ะ
หมดเวลาละวันนี้จะลากันด้วยตัวอย่างแม่นาคพระโขนงนะคะ
ครับ
และเดี๋ยวสี่โมงเย็นอัปเดตกันต่อกับตกมันบันเทิงนะคะ แล้วก็สองทุ่มครึ่งนะคะกับ Nine Entertain Night Live นะคะ วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะจ๊ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่ใช่ลูกกู กูตัดมันไปแล้ว ฉันจะเอาอีนาคมาเป็นเมียทาส
ชีวิตพี่ ก็มีนาคเพียงคนเดียว ถ้าพี่ดูแลเองไม่ได้ พี่ก็ไม่ควรมีชีวิตอยู่ต่อไป